สวัสดีครับเพื่อนๆ ว่างเว้นจากการทำงานแล้วก็จะพาเพื่อนๆมาดูธรรมชาติ ต้นไม้ร่มรื่นดีครับผม ผ่อนคลายมั่งครับผม ว่างเว้นจากการทำงานแล้วก็มาเดินดูธรรมชาติดีกว่าครับผม เป็นกอไผ่ที่ร่มรื่นมากเลยครับผม สวยงามมากครับผมร่มรื่นดีครับผม จะถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยครับผม อ้าว เพื่อนๆเจออะไรครับผม อุ้ย มาเดินเที่ยวดูธรรมชาติครับผม ความร่มรื่น โอ้ มีน้องมาให้ดูด้วยครับผม นี่ นี่แหละครับ ธรรมชาติความร่มรื่นก็จะมี สิ่งมีชีวิต มาเดินเที่ยวดูธรรมชาติเจอน้องพอดีครับผม เลยนำภาพมาฝากเพื่อนๆด้วยครับผม เจอน้องพอดีเลยครับผม เพื่อนๆพอจะทราบไหมครับว่าเป็นงูพันธุ์อะไรครับผม มาเดินเที่ยวผ่อนคลาย ความร่มรื่น ใต้ร่มไผ่ครับผม เจอน้องพอดีครับผม ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับ ดูน้องไกลๆครับผม <laughs> น้องก็จ้องผมอยู่ครับผม เพื่อนๆพอจะทราบไหมครับว่าเป็นงูพันธุ์อะไร ผมไม่ทราบนะครับ พอดีว่างเว้นจากการทำงานก็มาเดินเที่ยว ชมธรรมชาติครับก็มาเจอน้อง ได้ถ่ายวิดีโอมาฝากเพื่อนๆครับผม พันธุ์อะไรครับผม น้องก็จ้องผมเหมือนกันครับผม งูเขียวพันธุ์อะไรเอ่ยใช่งูเขียวไหม แต่เป็นสีเขียวนะครับผม นี่ครับ ก็ปล่อยน้องไว้ตามธรรมชาติเหมือนเดิมครับผม อันนี้เป็นงูพันธุ์อะไรครับผมเพื่อนๆ มาเดินเที่ยวชมธรรมชาติ ว่างงานว่างการก็มาเดินเที่ยวชม ธรรมชาติครับผมก็มาเจอน้องพอดี เป็นงูงูพันธุ์อะไรครับผม น้องเป็นสีเขียวนะครับ มาเดินดูธรรมชาติก็เจอน้องพอดีครับผม น้องอยู่แถวๆใต้ร่มไผ่ครับผม เป็น ร่มรื่นดีครับผม ไม่รู้ว่าน้องเป็นงูพันธุ์อะไรครับครับผม น้องอยู่ใต้ร่มไผ่ครับผม ร่มไผ่ก็จะมีต้นกระถินอยู่ด้วยครับผม น้องเกาะอยู่ต้นกระถินครับผม น้องกำลังเลื้อยขึ้นไปแล้วครับผม บนต้นกระถินครับผม ปล่อยน้องไปตามธรรมชาติของน้องครับผม ไปแล้วครับ น้องก็อยู่ตามธรรมชาติของน้องไปครับผม ไปนำภาพวิดีโอมาฝากเพื่อนๆด้วยครับผม